มอบพิเศษสำหรับแม่บ้านตำรวจนะคะ มีแฟนอยู่กับซามกับแอมมักเขาคือเก่า คุณน่ะใจผู้ลังคนนางยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
ได้แต่ยิ้มนั่นละ หัวเขามันเร้าใจ
โซโล่ว่าไงอาจารย์ เด้ หูอยู่หูอยู่อยู่แล้วก็เป็นพวกเขาแต่ถ้าเป็นแฟนเราคือกันอย่าเกิดอย่างไร ผู้ใดว่าบาบาปสั่งมันบอกว่าตายบาปก็แต่สลายย้อนมักหัวคนผมเด็กว่า น้องทาน้องรอนี่อย่ามาได้ อันยังพบหาจะลอยมาได้ สิอุดเอาดอกอย่าทิ้งให้ขึ้นห้องตายสิทาสิคอยก็ถอยด้านหน้าต่อไปเดอังน้ำหัวใจสิลมสิตายคือห้องอายแฟนเขา อ้าวอาอีว่าเราคืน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 ราชดา ชายเด้อ คันผมทิ้งห้างหัวใจมันว่างเป็นคนว่างกันละแม่นเบิ่งว่างเบิ่งว่างน้ำมันสั่งพ่อใจมันสั่งเอิ้นหาแต่อายเกิดน้ำลายหัวบ่อยไว้บาปบาปกับบาปไม่ได้ยันดอกหน้าให้ขี่สร้างสุขยาน้ำมาโลน้ำมา โล เตรียมตัว สวัสดิ์เพื่อนโกรธให้หอดมาตายแล้วนะ ทำไมทำไมบอกให้น้องเป็นตัวจริงสิให้เหตุบาปแค่บอกลอยนับลอย จอบทุกเพลลิงหากินแต่ของเธอ เศร้าเพิ่นให้บัตรเป็นเบาเศร้าจะได้แล้วใจมันมักมันสลายตั้งแต่เริ่มต้นมันคนผู้มีเงินอยู่ซอกอยู่ซอยอยู่ซอกอยู่ซอกจอบอ่อนดังหมูป่าฟ้าน้องออกก่อนละใจถึงป่าใจถึงหอดอยากกอดก็แต่กอดก็ได้อยากบายแต่ก็ไปก็ได้ไปมาไปมาหาดอก ลอยเมียมาเด้อมาหา น้อง ขอบคุณค่ะ อาถือใจเธอ
สดสวดพี่น้องนี่คือซิงเกิลของน้องหมิวนะครับ เทิงบาปเทิงชิดฮอดโอ้ถือใจหลายคน
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ถือใจหลายคนผู้มักผัวเขาผู้มักเมียเขา ขอเสียงคนมักเมียเขาได้เร็ว อันนี้คือปกติผู้มักเมียคนที่ว่าบ่ธรรมดาไปหาหมออย่างเดียว เมียเจะของเห็นจึกสึกอยู่นะทั้งจมทั้งมาน้ำกับบ่อาบฟันกับบ่แปรงบัดเมียเขาผมแดงจึงคือเป็นตะเด้อนางเด้อขนาดอ่อนซ้อน
<laughs>
เป็นหยังท่าน แม่ห้างมหาเสน่ห์จัดไปเดี๋ยวถ้าคุณจะได้ฟังแน่นอนแม่ห้างน้อย
พ่อ
เฮ้ยเสียก่อน
เบื้องลักษณะเล่าแล้วตอนนี้เรานับหนึ่งหอดสิบบ่
นี่แหละผู้กอง
เอาเป็นหยังเนาะเป็นหยังกินเหล้าเบอร์หยังเนาะตาหยัง
ผู้กองผู้กองผู้กองนี่แหละ
ผู้กองต่อค่ะ
บนผู้กองอยู่โรงพักจะได้แล้วคดีกองอยู่แถวจู่แล้วทีม แล้วยางบ่ไหวเนี่ยตอนนี้
อ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ
เพียงอย่างน้องเหนียว
มอบพิเศษสำหรับคนขี่ตัว
มีอยู่บอกว่า
นะคะมอบพิเศษสำหรับคน หนีเมียไปมักผู้สาวสิเนี่ย
มีอยู่บอก
แต่สิมีอยู่อะไรอยู่น้ำหนาเวทีเลยล่ะ
ที่ ที่อื่นอาจจะมีแต่ตำรวจบ้านจือบอแต่ว่าบทเพลงนี้สิมอบพิเศษสำหรับ
นี่เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันมาหานี่บ่ค่ะ
เออ
จ้า
เออคือปวดเปลี่ยนเลยได้เมียมาล้ำซะเนาะไปว่าไปเย็นมือนี่เนาะเป็นพ้นใช่พ้นขัวอยู่เนี่ย
ขอแต่แม่ห้างเด้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เออน้อง
เออ
นี่แหละกับผู้กองยังมาผู้กองยังมาตำแหน่งหน้าผู้กอง
คันมือนี่ พ่อ
เออ
คันมือนี่หมิวรัชฎาพรบลองเพลงแม่ห้างนี่ให้จับแดนเซอร์ไปนอนน้ำได้เลย
เหมียวเหมียว
ฮะ
ท่านโตได้เล่าปุ๊บนี่ตัวเตรอมของหลวงทันทีเลย
หัว
อยากร้องบ่ดอก
อัน
ว้ายดิเล่าบ่รวยแต่ลูกสาวรวยมาอีกแล้วเด้อ รักคนชื่อน้อย ได้ลองได้ฟังเป็นลองมาได้ผมก็ที่เปิดวิดีโอเนาะ ฟังเลยละคนซื้อหน่อย
พ่อ
ขอบคุณป๋าสมยศ
หนูเบิ้งคักแล้วนี่
เออ ได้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 
คนละช่องลอยหา
คนละสองร้อยห้าสิบโอ้ยจากเนี่ยเอาเอาบทเพลงนี้มอบไปพิเศษแม่บ้านทุกคนทุกคนตำรวจผู้ใดมักผู้บ่าวรุ่นน้องขอเสียงหน่อยเร็ว
ค่ะ
กอดซ่อน มักบ่าวโอ้โจ
มักอายหลายอีหลี
มักอ้ายหลายอีหลี โอ้หนึ่งพันบาทเลยบริเกทับพ่อยังสมยศแล้วบริ
ปาด มีคนเก๋ทักบ่ค่ะ
มาคนซื้อหน่อยมาหาลอยมาอีกพันเลยบริมีผู้กองอย่าเฝ้ามาเจ้าผู้กองแกมือเสืออย่าเฝ้ามามือลุยเพื่อนเราผู้กองแกอยู่นี่
เอา เอาอย่างนี้ได้ไหมคะพ่อ
มาจากไหนลูก
ขอก่อนได้ก่อนขอทีหลังได้ทีหลังถ้ามีสตังค์รัดคิวให้เลยพี่
แบ่งพันมาเดี๋ยวละชื่อเลย
มีคนอยากเก๋ทักบ้างค่ะ
โอ้นี่แบบสองพันบาตี
เงินไอ้เงินไงมันหลงปองขึ้นมันขึ้นปองนี่ละปองนี่ละปองนี่ละ
ขอบคุณ รักษาให้มันดี พาไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่หนึ่งครับมันไปยังไง
อ้าว
มา
มาเป้ารุ่นน้องหลังจากจบผลงานเพลงนี้ค่ะจังสิผ้ามวลผ้าซืนสาวยังไงสาวยาวๆกันแล้วกันเนาะ
ส่งความสุขพี่น้องแฟนๆครับเมาหยอกกันไปมวนไปน้ำถือเป็นกันเองสำหรับคำขึ้นนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกแรงใจให้การต้อนรับนางเอกจากสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องหมิว
สาธุเด้อสาธุเด้อ
สาธุเด้อให้ได้รุ่นป๋าสมยศนี่เด้อน้องหมิวเฮา
ป๋าสมยศอยู่ไหนครับป๋าสมยศอยู่ไหนครับ
เด้ ของแท้นี่นะ ไม่อดซอดดอก
อันนี้อันนี้ป๋าต้องรายงานตัวกับหมิวรัชฎาพรแล้วนะฮะ
รุ่นนี้ต้องเด้งดึงอย่างเดียว
เด้งดึงอย่างเดียวเอาตอนนี้อาจารย์เอามวลกันต่อกันแล้วกันค่ะ
เด้งดึง ดึงดึง